นะครับก็คือทำงานประสบการณ์กับทางภาคเอกชนนะครับมา ยี่สิบสาม ปีนะครับแล้วก็ทำงาน ซี เอส อาร์ โดยแปลง ซี เอส อาร์ จากสิ่งที่เป็น ซี เอส อาร์ แบบ เขาเรียกว่าอะไรการตลาดนะครับมาสู่การพัฒนาบุคลากรนะครับเราเรียกกันว่าโครงการโรงเรียนในโรงงานนะครับในสายอุตสาหกรรมนะครับหลังจากประสบการณ์ที่ทำในส่วนของบริษัทขนาดใหญ่นะครับเอางบ ซี เอส อาร์ มาแปลงแบบ ซี เอส อาร์ แบบยั่งยืนนะครับผ่านการพัฒนาบุคลากรเนี่ยผมก็เลยมองว่าทำไมโครงการเหล่านี้เนี่ยถึงลงมาไม่ถึงพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะครับหรือพี่น้องเกษตรกรก็เลยมีความตั้งใจครับว่า จะนำสิ่งเหล่านี้ความรู้ตรงนี้นะครับมาพัฒนาโครงการของ เอ ไอ ซี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเพื่อสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์เศรษฐกิจให้กับประเทศนะครับก่อนจะเข้ารายละเอียดนะครับก็รู้จักกันสักนิดนึงนะครับที่เล่าไปครับก็คือจะมีประสบการณ์ทางภาคเอกชนนะครับก็เป็นที่ปรึกษานะครับแล้วก็ ในช่วงระหว่างที่ทำงานก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยเป็นสตาร์ทอัพเลยมีความเข้าใจว่าพี่น้อง เอส เอ็ม อี เป็นอย่างไรนะครับในระหว่างที่ เราทำเป็นสตาร์ทอัพนะครับทำธุรกิจไปเนี่ยทางด้านหนึ่งเนี่ยผมก็ ไปช่วยทางชุมชน งานศิลป์นะครับทำการตลาดนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้รู้ว่าฝีมือของคนไทยไม่ด้อยแต่เราอ่อนเรื่องของการตลาดนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปได้มาเจอทีมวิทยากรจิตอาสาในวันนี้นะครับก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมที่จะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมีความรู้ด้าน อีคอมเมิร์ซ นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็คือเอาองค์ความรู้ที่เคยเอางบ ซี เอส อาร์ จากบริษัทนะครับขนาดใหญ่นะครับมาทำงานทางการศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรบวกกับ สามารถที่จะดึงให้ในรูปแบบของ project base เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับถ้าเกิดมีโปรเจกต์ดีๆ set up โปรเจกต์ขึ้นมาจะไปขอเงินทุนเพื่อเป็น crowdfunding มาสนับสนุนในรูปแบบถ้าพี่น้องเข้าใจกันง่ายๆก็เหมือนกับพวก ฟุตบอลนะครับที่มีแต่ละจังหวัดที่จะมี อย่างจังหวัดสุโขทัยผมก็ค้างคาวไฟอย่างเงี้ยครับคือทำในรูปแบบคล้ายๆ sport marketing แต่แทนที่จะเป็นฟุตบอลใช่ไหมครับก็เป็นในรูปแบบว่าเราเป็นชุมชนเข้มแข็งมีเรื่องของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็มีสินค้าอะไรที่เป็นจุดเด่นมานำเสนอแล้วก็ไปหาบริษัทใหญ่ๆมาเป็นสปอนเซอร์แล้วทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงผ่านการโฆษณาผ่านชุมชนของเรานะครับ ก็อันนี้เป็นไอเดียนะครับแล้วถามว่าแล้วทำไม ผมถึงเข้ามาอยู่ในส่วนของคณะกรรมการก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่มาสมัครเป็นวิทยากรจิตอาสานะครับเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยผมเล็งเห็นแล้วว่า โลกใบนี้กำลังเปลี่ยนเป็นอยู่ในยุคสังคมสูงอายุแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยี disrupt ที่จะเข้ามาเราอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับเรามองออกว่าในอนาคตเนี่ยสายอุตสาหกรรมแรงงานในอุตสาหกรรมเนี่ยจะตกงานมากมายหลังจากที่เราเข้าสู่ในยุคของ robotic หรือ เอ ไอ นะครับดังนั้นเนี่ยจึงมองว่า ประเทศไทยอนาคตฐานสำคัญคือการเกษตรก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ได้มาเจอวันนี้ แต่นั้นคือ สี่ ปีก่อน แต่พอยุควันนี้ครับหลายๆท่านก็คงรู้เราเจอธานอส ธานอสคืออะไรครับก็คือโควิด จากที่มองว่าอีก สี่ ปีจะเกิดเหตุการณ์นี้วันนี้เกิดขึ้นแล้วครับ หลังจากเกิดโควิดตอนที่ช่วงประมาณเดือนมีนาคมวันนี้พี่น้องเกษตรกรก็คงรู้แล้วว่าสถานการณ์โลกใบนี้เป็นอย่างไรนะครับ โลกใบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมี social distance ความความเป็น globalization ในลักษณะของออฟไลน์เนี่ยมันถูกปิดกั้น แต่ออนไลน์เนี่ยเรายังมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีคอมเมิร์ซจึงมีความสำคัญ ปัจจุบันนะครับติดอันนี้ยังเป็นตัวเลขที่ยังไม่ล่าสุดนะครับ ล่าสุดน่าจะทะลุ ยี่สิบ กว่าล้านคนไปละ แล้วมีระลอกสองระลอกสามขึ้นมาอีก เราไม่ต้องคาดหวังเลยว่าสังคมเราจะเป็นเหมือนเมื่อก่อน ที่เขาเรียกว่าเป็นสังคมที่ abnormal และกำลังเข้าสู่ new normal หรือหรือเข้าสู่ความปกติใหม่ ก็คือทุกคนจะห่างกันในโลกออฟไลน์ แต่จะใกล้ชิดกันมากแล้วก็ขึ้น แล้วก็มีเครือข่ายเยอะมากขึ้นในโลกของออนไลน์ อันนี้ก็เลยทำให้ทางอีคอมเมิร์ซมีความสำคัญนะครับ เครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งออกการผลิตนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวอย่างที่เรารู้กันหมดดับหมด เหลืออย่างเดียวครับการเกษตรนะครับ ยี่สิบห้า ล้านคนนะครับตกงานทั่วโลกนี่ยังไม่หมดนะครับ ยังขยายต่อไปและบุตรหลานของพวกเราทุกคนละครับ ที่ขายแรงงานอยู่ในจังหวัดที่เป็นอุตสาหกรรมที่เป็นภาคธุรกิจแน่นอนครับก็ต้องกลับถิ่นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาฐานการเกษตรให้เข้มแข็ง เพื่อรองรับลูกหลานของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราเห็นปัจจุบันจะเริ่มเกิดปรากฏการณ์นะครับ ปัญหาทางด้านการตกงาน เราจะเห็นเด็กเริ่มไม่มีความมั่นคงต่ออาชีพของเขาจบมาก็ตกงาน อันนี้ยังไม่รวมคนที่กำลังเรียนอยู่นะครับ เราจะเห็นปรากฏการณ์ว่าเด็กเริ่ม มีการมาคุยกันเรื่องตัวเขาเองมากขึ้นว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไง ซึ่งปัญหาปากท้องจะลามไปถึงปัญหาสังคมอย่างที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มมาคุยเรื่องการเมือง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวล เราต้องช่วยกันครับ คืออย่ามาหวังในส่วนของรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้ เราทุกคนเป็นฟันเฟืองของสังคมไทย เราจะทำอย่างไรให้เกิดการรองรับ และแก้ปัญหาจากสถานการณ์โควิดนี้ ซึ่งต่อให้ไม่มีโควิดนะครับ วันนี้มันก็ต้องเกิด แต่พอโควิดมามันทำให้เกิดเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะสตาร์ทให้ติดนะครับ มันต้องเริ่มจากตัวเรา ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่มา disrupt สังคมสูงอายุที่เข้ามานะครับล้วนมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับ แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าการเกษตรนะครับ ลองดูดีๆ อาหารก็มาจากการเกษตร เครื่องนุ่งห่มก็การเกษตร สมุนไพรหรือยารักษาโรคก็การเกษตร ที่อยู่อาศัยก็การเกษตร เรายังมีจุดแข็งครับประเทศไทยเราปัจจัยสี่อยู่ที่ภาคการเกษตรนะครับ ดังนั้นบอกทุกท่านเลยครับ เกษตรจะเป็นฐานที่จะทำให้เราก้าวผ่านเศรษฐกิจที่โควิดเข้ามาทำลายทั้งโลกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ดังนั้นเกษตรของเรานะครับ ก็ต้องเข้าสู่การลดต้นทุนก็คือมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ มีการท่องเที่ยวใช้การตลาดเข้ามาทำยังไงให้การท่องเที่ยวมาเชื่อมโยงกับสินค้าของเรานะครับ แล้วก็เราต้องเข้มแข็งจากภายในใช้ แนวคิดพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งพาตนเองนะครับ ลองไปศึกษาดีๆ การการพอเพียงไม่ได้หมายความว่าทำแค่นี้พอ แต่เราทำเหลือเราแบ่งปันนะครับ สังคมไทยถึงจะไปต่อได้ เราทุกคนนะครับคือฮีโร่ครับ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่ทีมวิทยากรที่อยู่บนเวที แต่คือทุกท่านครับที่จะเป็นฮีโร่ของประเทศไทย เราต้องสามัคคี เราต้องรวมใจกัน สถานการณ์ปัจจุบันเป็นความกังวลที่ผมมอง คือส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่ามีความกังวลสูงมากว่าเราจะแตกความสามัคคี อยากให้ทุกท่านมีความสามัคคี เศรษฐกิจจะดีขึ้นได้ ไม่ใช่เกิดจากใคร เกิดจากพวกเราทุกคนนะครับ โครงการ UniconX เพื่อความยั่งยืน จะเป็นโครงการที่เชื่อมโยงทำให้เกิดความสามัคคีโดยการเชื่อมโยงทรัพยากรของแต่ละแหล่งเข้ามาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย วิทยาลัย บริษัท ห้างร้านนะครับ ภาคีเครือข่าย เราจะช่วยกันทำยังไงให้โครงการที่แต่ละชุมชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สามารถขยายและขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์ เจ็ดสิบเจ็ด เครื่อง ขับเคลื่อนประเทศไทยจากเครื่องยนต์ที่อื่นๆที่ดับไปนะครับ ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดของโครงการ UniconX เพื่อความยั่งยืนครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือให้อาจารย์เปาค่ะ ทุกท่านคะ โซดาจะบอกว่านะคะนี่ เงินนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แต่แต่ว่านะคะการขับเคลื่อนให้เติบโตและได้ผลลัพธ์ที่แท้จริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตนะคะ ให้อาจารย์โอ๊ตนะคะนี่ท่านประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซของเรานะคะ ได้เล่าให้เราฟังนิดนึงนะคะ อาจารย์ว่าธุรกิจดิจิทัล ทางอนุกรรมการขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซนะคะ เตรียมแผนไว้อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ตามชื่องานเลยนะครับพลิกฟื้นเกษตรไทยนะครับพลิกโฉมเกษตรไทยนะครับด้วยอีคอมเมิร์ซนะครับอันแรกเนี่ยเกษตรต้องตีความคำว่าเกษตรคืออะไร เราต้อง ลืมนะครับหรือพลิกภาพเกษตรจากการตากแดดตัวดำ ทำงานหนักได้เงินน้อยนะครับเป็นการทำเกษตรแบบอัจฉริยะ นะครับใช้เทคโนโลยีในการทำเกษตรลดต้นทุน เหมือนกับที่ ท่านผู้ใหญ่บ้านพูดเมื่อกี้ครับ สอง มันจะพลิกโฉมหรือสร้างชาติคืออะไร ตอนเนี้ยประเทศจีนเนี่ย เขามาเช่าที่ลาวพม่าเขมรไปหมดแล้ว คุณจะแข่งกับเขาได้ยังไง ถ้ายังทำวิธีเดิมๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยี เพิ่มนวัตกรรมลงไปในการเกษตร คิดใหม่ทำไมนะครับ แล้วอีคอมเมิร์ซจะเข้ามาช่วยตรงไหน นี่ครับ ตั้งแต่ zero กิโลเมตร ปลูกที่ไหนขายที่นั่น จับ ผูกปิ่นโตกันเลย สอง ถ้าเหลือ เข้าโครงการอาจารย์ สู่นวัตกรรม เป็นสิบล้านร้อยล้านมันทำได้ นะครับ มันหมดยุคแล้วที่ว่ามีกล้วย เอากล้วยมาทอด ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ถุงใสๆ แล้วก็ไปขายโอท็อป โลกไม่ได้ต้องการแบบนั้น มันต้องการครีมที่ทำจากกล้วย มอยส์เจอไรเซอร์ที่ทำจากกล้วย โลกเขากำลังต้องการแบบนั้น แล้วเนี่ย เรามีคนทำให้ ดีไหมครับ ตบมือให้อาจารย์หน่อยครับ อ่า เราจะกำหนดราคาเราได้ เรามีความเชื่อ แล้วถ้าคุณมากกว่านั้นคุณทำยังไง คุณตี้ครับ เตรียมบินไปต่างประเทศ ไปคุยกับไต้หวัน สิงคโปร์ ประเทศที่มันผลิตของกินไม่ได้เลยอะ แล้วไปผูกปิ่นโตระดับโลก ไปเอากล้วยมาร้อยตัน เพื่อนผมส่งออกขิงปีละล้านโล หาซื้อไม่ได้ มีจังหวัดไหนจะปลูกขิงให้เพื่อนผมไหม นี่คือเอาออเดอร์ใหญ่ๆมาแบบนั้น จับ matching กับพวก แปลงใหญ่ จับ matching กับพวกวิสาหกิจชุมชนนะครับ ไม่ต้องง้อพ่อค้าคนกลาง ขายตรงออกต่างประเทศนะครับ ในประเทศ บริโภคกันผ่านทางออนไลน์ ทุกวันนี้เราก็ซื้อ Shopee Lazada ถูกไหม แล้วทำไมเราไม่ซื้อสินค้าเกษตร อันนี้อาจารย์อ้วนพาไป นะครับ เงินเอามาจากไหน คุณมีโครงการที่ดี คุณมีนวัตกรรมที่ดี ตลาดหลักทรัพย์บริษัทใหญ่ๆ เขาพร้อมจะเอาเงินมาลงทุนอยู่แล้วครับ เงิน ซี เอส อาร์ ของแต่ละบริษัทเนี่ยแต่ละปีเป็น สิบล้าน สิบล้าน เลิกไปขูดปะการัง เดี๋ยวโดนหอยบาด เอาเงินเนี่ยมาลงชุมชน สร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับ เงินของเอกชนนี่แหละ เขาพร้อมที่จะลงอยู่แล้ว นะครับ แล้วรายย่อยทำยังไง ประเทศจีน เขามีโครงการฝึกอบรม นักขายที่เป็นเกษตรกร หนึ่งแสนคน ให้ไลฟ์ขาย ขายของนะครับ ไลฟ์ขาย เหมือนคุณบังฮาซันเลย แล้ว เกษตรกรประเทศจีนพลิกโฉมเลยนะครับ จากที่จนๆเนี่ยกลับมาร่ำรวยเลยนะครับ นั่นคือ โครงการ Live Commerce นั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นโครงการที่ทางอนุ E-commerce เนี่ยเตรียมจะทำอยู่แล้ว จริงๆวันนี้เราไม่ได้มี ตาราง ผมหน้าด้านขอเข้ามาเอง มาเพราะอะไรมาเพราะว่าผมเนี่ยรักพวกเราทุกคนอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าเราอ่ะจะทำอะไรเพื่อท่านบ้าง ไม่ได้มาเล่าเพราะว่าอยากดัง มาเล่าเพราะว่าจะถามว่ามีใครเนี่ยเห็นด้วยแล้วจะไปกับ ผมไหม ถ้าท่านไปด้วยนะครับท่านไม่ทิ้งกันผมก็ไม่ทิ้งท่านเหมือนกันใครไปด้วยยกมือหน่อยครับ เป็นกำลังใจนะครับ อ่ะตบมือให้กันและกันหน่อยครับ ผมเคยไปคุยกับกกมมา ท่านประธานเอาด้วยใช่ไหม อ่ะตบมือท่านประธานหน่อยครับ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า คน มีเกษตรแม่บ้านอีก วิสาหกิจชุมชนถ้าคน เป็นล้านคนสิบล้านคนเชื่อมั่นในตัวเองว่าไปได้ใส่องค์ความรู้เข้าไปนะครับใส่ประสบการณ์เข้าไปเดินไปด้วยกันต่อไปประเทศไทยจะพลิกฟื้นได้ อย่าให้เขามองเราว่า เอาแต่รอเอาแต่ขอเอาแต่ของงบประมาณ ผมฟังทีไรผมก็จี๊ดทุกทีทำไมเราเนี่ยถึงไม่ยืนขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนให้มันเข้มแข็งได้ด้วยตัวเองให้ทั้งโลกนะครับกลับมามองว่าการเกษตรไทยเนี่ย มันเป็นปาฏิหาริย์ มันทำได้ยังไงเรื่องนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอ่ะอยากจะขอความร่วมมือของทุกท่านให้ไปด้วยกันแล้วก็ฝากทุกท่านไว้ครับขอบคุณครับ
โซดานะคะก็อยากจะขอเป็นตัวแทนของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติพวกเรานะคะมาฟังเสวนาในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านหน่อยค่ะ ขอขอบคุณนะคะท่านผู้จัดงานและทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกท่านขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ แล้ววันนี้นะคะงานสัมมนารวม คนคนเกษตรสร้างชาตินะคะ จะมีความสำคัญแค่ไหนก็คือการที่เรานะคะจะกลับไปลงมือทำในสิ่งที่พวกเรานะคะมาเพื่อรับความรู้ในวันนี้โซดาก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านมากๆเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้วิทยากรหน่อยค่ะ ทุกท่านนะคะเป็นหนึ่งกำลังสำคัญมากๆที่จะช่วยในการขับเคลื่อนอีคอมเมิร์ซขับเคลื่อนเกษตรสร้างชาติอย่างแท้จริงพวกเรานะคะเป็นหนึ่งคนที่มีความสำคัญจิ๊กซอว์หนึ่งจิ๊กซอว์นะคะถ้าขาดหายไปจากรูปภาพ ภาพนั้นจะไม่มีทางสมบูรณ์เราสมบูรณ์ที่สุดแล้วในจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ของประเทศเหล่านี้ขอบคุณทุกท่านมากขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกครั้งขอบคุณมากค่ะ
ครับ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเสวนาในหัวข้อพลิกโฉมเกษตรไทยด้วยอีคอมเมิร์ซค่ะ ในนามของผู้จัดนะคะ ต้องขอบพระคุณท่านคณะอาจารย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ลืมลืมบอกไปค่ะ ทุกท่านคะ ถ้าท่านยิง คิว อาร์ code ไปนะคะ ท่านจะเห็นว่าอ่าเจ้าตัว คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ เป็นนะคะคณะอนุกรรมเอ่อเป็นเพจของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน อีคอมเมิร์ซของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถ้าท่านยิงไปนะคะ เดี๋ยวโซดานะคะ จะไปโพสต์ สไลด์ทั้งหมดนี้เอาไว้ให้ เผื่อท่านจะได้เอากลับไปใช้ในการที่ไปบอกต่อกับ คนของท่านได้เลยนะคะ add คิว อาร์ code ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวโซดาจะไปโพสต์ให้ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณโซดาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้มีเกียรติครับและทั้งหมดนี้ก็คือการสัมมนารวมพลคนเกษตรสร้างชาติครับเราดำเนินการจัดตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมแล้ววันนี้ก็เราได้เดินทางมาจนถึงนาทีสุดท้ายของการสัมมนารวมพลคนเกษตรสร้างชาติครับหลังจากนี้ก็ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรตินะครับเข้าไปเที่ยวชมงานเกษตรสร้างชาติที่อยู่ฮเก้าและฮสิบนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยงานได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วน่าสนใจมากๆครับสำหรับการสัมมนารวมพลคนเกษตรสร้างชาติในครั้งนี้นะครับในนามของผู้ดำเนินการจัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรกองพัฒนาเกษตรกรสำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็ขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดจนวิทยากรผู้ดำเนินการอภิปรายนะครับแล้วก็แขกทุกท่านเลยนะครับที่เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ครับและต้องขออภัยในความผิดพลาดทุกข้อผิดพลาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับหรือว่าเรื่องของการดำเนินการที่อาจจะทำให้ระยะเวลาล่าช้าไปบ้างนะครับและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้รับความร่วมมือจากท่านอีกในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกท่านต้องขอนำเวทีแห่งนี้นะครับจากลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปโอกาสหน้าปีหน้านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับและคณะวิทยากรและบนเวทีนะครับขอลาแล้วนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ